สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชีวิตเอมี่ อาเมเรียย้ายอยู่กับสามีฝรั่งไม่เป็นอย่างที่คิดดูเหมือนว่าชีวิตจะดีขึ้นตามลำดับสำหรับอดีตนักแสดงสาวเอมี่ อาเมเรีย จาคอปหลังจากฝ่ามรสุมชีวิตมาอย่างหนักในคดีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีมาโดยทันทีที่ได้รับอิสรภาพให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสาวเอมี่ก็ขอเดินทางสายธรรมะด้วยการลาบวชชีพราหมณ์เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ซึ่งตอนนี้ก็ได้สึกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโซเชียลได้มีการเผยภาพล่าสุดของสาวเอมี่ที่ขณะนี้ได้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายไอศกรีมผัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเหมาะกับอากาศร้อนๆของประเทศไทยในตอนนี้เป็นอย่างยิ่งโดยได้แชร์คลิปวิดีโอของเอมี่ขณะที่กำลังทำไอศกรีมผัดให้กับลูกค้าอย่างขมักเขม้นจะเห็นได้ชัดว่าสาวเอมี่มีหน้าตาที่สดใสผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีสุขภาพดีแถมยังยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับลูกค้าอย่างเป็นมิตรอีกด้วยอากาศร้อนจัดแบบนี้ต้องไปอุดหนุนไอศกรีมผัดจากแม่ค้าคนนี้กันสักหน่อยโดยหลังจากที่เจ้าตัวตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่บินลัดฟ้าไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศกับสามีหนุ่มชาวต่างชาติเอมี่ อาเมเรียก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวประกาศข่าวดีหลังคลอดลูกคนแรกเป็นคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวโดยมีสามีชาวต่างชาติคอยดูแลอยู่ไม่ห่างและสำหรับเพศลูกรวมถึงชื่อของลูกนั้นเอมี่ อาเมเรียยังไม่มีการแจ้งเพิ่มเติมแต่อย่างใดมีเพียงคอมเมนต์จากแฟนๆที่เข้าไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับลูกคนแรกด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ